ปัจจุบัน มือถือไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นเครื่องมือหาเงิน เป้าหมายของพอดแคสต์ตอนนี้ พาคุณไปรู้จักวิธีหาเงินผ่านมือถือในหลายรูปแบบ พร้อมเรื่องราวจริงของคนที่ทำสำเร็จ หนึ่ง. เปลี่ยนมือถือให้เป็นเครื่องมือหาเงิน สิบ นาที มือถือเครื่องเดียวในปี สองพันยี่สิบห้า ทำอะไรได้บ้าง เข้าถึงแอปทำเงิน เอ ไอ แพลตฟอร์มฟรี ความเข้าใจผิด คนส่วนใหญ่ใช้มือถือเพื่อเสพแต่ไม่สร้าง ทัศนคติใหม่ เปลี่ยนจากเล่นมือถือเป็นใช้มือถือให้ได้เงิน สอง. ช่องทางหาเงินด้วยมือถือในปี สองพันยี่สิบห้า สามสิบ นาที หนึ่ง. ขายของออนไลน์ Shopee TikTok Shop Facebook Marketplace ใช้แอปถ่ายภาพบวกตัดต่อวิดีโอบนมือถือ สร้างเพจง่ายๆด้วย Canva CapCut ตัวอย่าง คุณจ๋าพนักงานออฟฟิศที่ลาออกมาขายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ผ่านมือถือ รายได้เดือนละ หกหมื่น บาท สอง. รับจ้างฟรีแลนซ์ผ่านมือถือ แอปยอดนิยม Fastwork Upwork Fiverr Freelancer งานที่ใช้แค่มือถือได้ เขียนบทความ ตัดต่อคลิป ทำสไลด์ แปลภาษา ตัวอย่าง คุณกล้าเด็กต่างจังหวัดที่รับจ้างแปลภาษาอังกฤษไทยผ่านมือถือ มีรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน สาม. TikTok YouTube Shorts ไอ จี Reels หาเงินจาก Creator Fund โฆษณา Affiliate เครื่องมือสำคัญ CapCut วี เอ็น InShot ตัวอย่าง คุณก้อยแม่บ้านที่สร้างช่อง TikTok สอนทำอาหารไทย ตอนนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสอง ล้านคน รายได้เฉลี่ยเดือนละ แปดหมื่น บาท สี่. การเทรดคริปโต Forex ผ่านแอปสำหรับคนศึกษาแล้วเท่านั้น แอปเทรดยอดนิยม Binance Bitkub eToro เครื่องมือวิเคราะห์ผ่านมือถือ TradingView Copy Trade เตือน ความเสี่ยงสูงต้องเรียนรู้ก่อน ตัวอย่าง คุณเบนซ์ที่ใช้เวลาเรียนรู้ หก เดือนก่อนเริ่มลงทุนแบบมีวินัย รายได้เสริมประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือน สาม. การทำ Affiliate Marketing สิบ นาที สมัครได้ฟรีบน Shopee Lazada TikTok Affiliate แชร์ลิงก์ผ่าน TikTok ไอ จี Facebook Twitter รายได้เฉลี่ยจากยอดขาย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่าง คุณฟ้าใช้ TikTok รีวิวของในบ้านแบบง่ายๆ รายได้จาก Affiliate เดือนละ สองหมื่น บาทจากมือถือเครื่องเดียว สี่. Dropship ขายของโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า สิบ นาที ใช้มือถือสมัครร้าน Shopee Lazada เชื่อมกับซัพพลายเออร์ รายได้ขึ้นอยู่กับการทำคอนเทนต์ ตัวอย่าง คุณไผ่ นักเรียนมปลายที่เปิดร้าน Dropship กับเพื่อน ใช้เวลา สาม เดือนถึงรายได้ ยี่สิบห้าพัน บาท ประมวล ห้า เคล็ดลับสร้างรายได้ให้โตด้วยมือถือ สิบ นาที ใช้ เอ ไอ ช่วยงาน ChatGPT Grammarly Canva Magic ตั้งเวลาการทำงานไม่ใช่เล่นมือถือทั้งวัน ลงทุนซื้อคอร์สเรียนราคาถูกบนมือถือ Udemy Skillshare ปรับตัวเร็วเมื่อเทรนด์เปลี่ยน เช่น จากภาพนิ่งไปสู่วิดีโอสั้น ประมวล หก บุคคลตัวอย่าง เส้นทางจากศูนย์สู่รายได้หลายหมื่นต่อเดือน สิบห้า นาที เรื่องจริง คุณนนท์เด็กต่างจังหวัดมือถือเครื่องเดียวพลิกชีวิต อายุ สิบเก้า เรียนไม่จบมาจากครอบครัวยากจน เริ่มต้นจากมือถือเครื่องละ สี่พัน บาท ฝึกตัดคลิปใน CapCut ใช้ ChatGPT ช่วยเขียนสคริปต์ ทำวิดีโอความรู้ง่ายๆ ลง TikTok และ YouTube Shorts ใช้มือถือหารายได้จาก Creator Fund Plus ขายสินค้าผ่าน TikTok Affiliate รายได้เดือนที่ หก อยู่ที่ เก้าหมื่น บาท ปัจจุบันเปิดสอนออนไลน์และรับงานตัดคลิปด้วยมือถือ เจ็ด สรุปและกระตุ้นแรงบันดาลใจ สิบ นาที มือถือเครื่องเดียวเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าใช้ให้ถูกทาง ไม่มีทุนไม่ใช่ข้ออ้างอีกต่อไป เริ่มจากสิ่งที่ถนัดก่อนแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ แรงบันดาลใจอยู่ใกล้ตัว แค่มองมือถือด้วยสายตาใหม่ ปิดท้ายด้วยคำพูด คนรวยในยุคนี้ไม่ใช่คนที่มีทุนเยอะ แต่คือคนที่ใช้เครื่องมือได้ฉลาดกว่า